ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SUMPART นะคะ รายการสัมภาษณ์ที่จะพาทุกคนไปรู้จักชีวิตเรื่องราวตัวตนนะคะ ของแขกรับเชิญที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ การมองปัญหาที่มันไปไกลกว่านั้นมันมันต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
ก็เออพอมานั่งพูดอย่างนี้ก็จริงเหมือนกันนะเออปัญหาอย่างหนึ่งตอนนี้คือนั่งตะคริวกินต้องเอาขาลงแล้วก็เอาขาขึ้นเออโทษครับ
โอเค โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเอ่ออาจจะเป็นเพราะพออะไรมันเป็นปัญหามันน่าน่าสำรวจ ถ้าประเทศบ้านเมืองสงบสุขดี ระเบียบการดีอย่างเช่นไปดูการศึกษาที่ฟินแลนด์อะไรมันก็น่าสนใจในแบบนึงนะแต่ว่าสำหรับเรามันไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไง ไม่มีแง่อะไรที่แบบว่าทำให้มันน่าตื่นเต้นได้
อืม อืม
ขณะเดียวกันไปดูเอ่ออิรักสิไปดูโซมาเลียสิมันมีบอกโอ้โหแค่ไปกินข้าวกูยังตื่นเต้นขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า <laughs> ใช่
เออหรือว่าไม่ต้องเป็นปัญหาก็ได้แต่เป็นด้านที่คนไม่ค่อยรู้กันเช่นเอ่อเบื้องหลังหนัง เอ วี หรือว่าการค้ายาที่โคลัมเบียอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ในฐานะนักเล่าเรื่องมันมีอะไรให้เรา
อืมอืม
นะครับ
อ่ะถ้าพูดง่ายๆนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมด้วยความที่ซีรีส์วายมันเกิดขึ้นมันทำให้ภาพของของชายรักชายหรืออะไรเงี้ยแบบถูกแพร่ไปในสังคมอย่างอย่างเป็นปกติแล้วอะไรเงี้ยการบูลลี่อะไรในโรงเรียนมันก็น้อยลงเออ
ค่ะ อื ม อืม
เด็กๆจะเข้าใจเพศสภาพความแตกต่างของเพศสภาพเนี่ย
อืม อืม
มากขึ้นเออแล้วแล้วพี่ว่ามันก็ทำให้แบบอนาคตของเราเนี่ยน่าน่าจะดำเนินไปสู่จุดที่มองเห็นความเท่าเทียมกันทางเพศเนี่ย
อือหือ อืม
อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นปกติวิสัยของสังคมไปฮะ
อืม อืมจะมีวันนั้นไหมคะ
อ่า
ขอสักมุกเลยค่ะพี่โบ๊ท
เอาให้ให้เล่นมุกเหรอ
ใช่
ยากกว่าเดิมอีกเยอะ
พ่ออย่างเงี้ยชอบดูอิงร้องเพลงมากคือแบบดูคลิปทุกคลิปที่แบบที่ไปร้องเพลงที่ไหนมาจะแบบอัปเดตมากอืมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยังมีคนที่แบบรอฟังเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็แบบดีใจแล้วก็แบบอยากทำให้ดีขึ้น
จริงเหรอเออ อ่า อืม อืม
ถ้าในมุมมองผมถ้าตามหลักแล้วอะผมว่านักแสดงซีรีส์วายอะจริง ๆ แล้วถ้าเห็นใจตัวละครก็ก็ก็อยากให้เขาพูดนะ เพราะอย่างที่บอกไปคือเราได้เป็นตัวละครอะเราจะเข้าใจว่าตัวละครรู้สึกยังไง แล้วพออ่าผ่านประสบการณ์ในการเป็นตัวละครตัวนั้นมา
อืม
เราจะรู้ว่าตัวละครต้องผ่านอะไรมาบ้าง และต้องเจอกับอะไรบ้าง
อืม อืม
ในซีรีส์มันอาจจะจบสวยงามในชีวิตจริงมันยังไม่มีจุดจบเลยอะเรายังอยากให้ตัวละครที่เราเคยเล่นน่ะมีความสุขต่อไปจนถึงจนถึงวันสุดท้ายเลยก็เราก็อยากให้ชีวิตจริงคนที่เป็น
อ่า
แอล จี บี ที คิว พลัส เขาก็มีความรู้สึกแบบเดียวกันบ้างเหมือนกัน
เมื่อไหร่ล่ะคะ
คือ คือมันมันก็ส
เมื่อไหร่ที่จะมองเราที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเพศแต่มองเรื่องศิลปะ
โอเค
อย่างแรกเอาง่ายๆก่อนเถอะ มองให้เราเป็นคนก่อน
yes
มองให้เราเป็นคนก่อน เราไม่สามารถพูดถึงสิทธิของเพศที่สามได้ถ้าเราไม่ถูกโดนมองว่าเราเป็นคน
ใช่ อืม
คนหนึ่งในสังคม
ตบมือหน่อยนิดนึงก่อนไปก่อนไปก่อนไปอันใหม่
มันจริงอ่ะ
วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยโบ๊ท K-pop Dance ครับ
พี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว สุดยอด แพ้ค่ะ โอเคค่ะ ฝาก ฝากรายการสัมภาษณ์นะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางของ The Matter นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ